สตาร์ทมาแล้วครับโอ้โหลูกหนึ่งครับสิงคโปร์ออกสตาร์ทมาดีครับสรอรรถสตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสิงคโปร์ครับนำอยู่สิงคโปร์มาเลเซียเริ่มแรงขึ้นมาแต่ว่าสิงคโปร์ครับเอาสรอรรถครับโอ้โหแซงหรือเปล่าครับสรอรรถดาบบังครับมาแรงในช่วงท้ายครับ
อืมต้องวัดหรือเปล่าครับเนี่ยสองคนนี้เขาทำเวลาเท่ากันเมื่อครั้งที่แล้วนะครับไอ้นี่เจ้าตัวยังไม่มั่นใจ
โอ้โห ใช่ครับ เนี่ย ยังไม่มีใครรู้ครับโอ้ต่ำๆนี่คือเราเหรียญเงินแน่ๆแต่ว่าจะแซงถึงทองได้หรือเปล่าครับโอ้มาแรงช่วงท้ายครับสรอรรถ ยัง
อืม
เราสตาร์ทไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย ดูครับตามเลยครับออกสตาร์ทมาเราตามครับโอ้แต่ว่าแรงปลายดีครับ
เนี่ย สตาร์ทนี่เราสุดท้ายเลยนะครับ
ใช่ครับโอ้แล้วเรามาแรงปลายครับ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นมาเลเซียลูกห้านะครับกำลังแรงขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายเป็นสรอรรถครับโอ้กำกึ่งครับตรงนี้กำกึ่งครับ
ดูตรงนี้ครับ
ดูตรงนี้ครับเราอุ้ยเราเราน่าจะแซงนะครับเนี่ย ใกล้เคียงครับ
โอ้โห
โอ้ย
ผมว่ามีโอกาสครับเนี่ยฮะผมว่าผมว่า
นี่ครับโอ้โหเหมือนน่าจะเป็นเรานะครับสรอรรถครับ
น่าจะเป็นเรานะครับ ขึ้นมาแล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ครับพอแล้วครับโอ้โห
เอาละครับโอ้โห
ได้ครับสรอรรถดาบบางนี่ก็กวาดเหมือนกันนะครับทั้งสองร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยเมตรครับ
สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ
เอ้ย โอ้โห จากออกสตาร์ทนี่เป็นรองเยอะเลยนะครับสตาร์ทไม่ดีครับโอ้แต่ว่าแรงปลายสุดๆครับ
แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ภูริพลครับทำครั้งที่แล้วไว้ สิบจุดสี่สี่ วินาทีนะครับ